บักใหญ่ๆ พี่น้อง นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาตึกกันว่ามัน ตัวนี้ได้ตัวหนึ่งละ <coughs> บ่ได้ก็เลย เบิ่ง พัดจับนี่ไหม จับกล้อง ลูกพ่อนั่ง พัดนั่งนี่ไหมพัด บ่เห็น
คือพ่อจับก็ได้
นี่เนาะ นี่ พอเบิ่ง อันนี้อะ เฮาเอาหัวอาหารตามเนาะ <coughs> นี่เนาะ เอาหัวอาหารตาม
อันนี้
แล้ว นี่ โอ้ ตัวน้อย
ทิ่มซะตัวน้อย
ทิ่ม
ก็
ว่าบ่
เอาแล้วตัวน้อยจะได้กิน
เดี๋ยวนั้น เอานั่นเจอ
ไว้น่ะ ตัวน้อยโพด
เอาข้าวเหนียวเป็นเหนียวๆ จะมาป่นสำหรับนั่น โอเค
ไปแล้วอันนี้
เลย เม็ดมา
โอ้ มีละมือ
พริกน้ำมันเปื่อยเอา
มันคันหิน
โอ้ย นี่ มันเลย อีเลอฟอปอมแม่ว่าอยู่นี่
นี่บ่เอาไม้หอมเหลี่ยม เอาแต่อุ่นมาแรงมา
ไปบ่ได้
นี่มันฟักกำๆ น่ะ
กำๆ บ่ได้ไม้มันคัน
เอาไป เอาอันนั้นมาตัดดู เอาจักรมาตัดซะนี่
เออ ตัวนี้เอายัง
ตัวนี้เอา ไอ้เกดบ่เหอไปช่วย
เบิ่งนี่
อัน ขวาบ่กล้วยเบิ่งไปซะ
คุมกล้วยดิ
ขวาบ่กล้วยอีโต
นี่
เจียนโซกดลูกสิ
เฮ้ย ไป
มันเดือนนี้
กายเดือนแล้ว
เดือนของ มีคนเบิ่งแล้วบ่ เออ พัดมีไง
มี ไม่มี
เบิ่ง มีบ่คนหนึ่งอะ
เป็นฝือ
สองคนเลย
<coughs> ตึกปลาน้องพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายมันได้ปลานิลเนาะ นี่ ตัวนี้เอาว่ะ เอาเนาะ
เอานึ่งไว้ป่วย
เสื้อไว้นี่ กูไหลก็เยอะก็ป่วย
ตั้งตายจ้ะ
ยังหึงปลานิลตาย
มีข่าวโหดแต่หน้ามาหอเกือนยังว่ายังฝ่ายอยู่นี่ค่ะ
ปลานิลทุ่น
แต่ปลาอัน ปลาเลย อันตายแม่
ปลาจุ้ย ปลาจุ้ย อันนั้น ปลาจุ้ยมันชื่อสั้นพุ้น ปลาจุ้ย
นี่ตัวเยอะ นี่
นี่เด้ปลา
เบิ่งตัวเหลือเยอะจังแย่ใช่ นั่นตัวเหลือเอาเยอะ
เออ ตัวนี้
ไม่กล้ามี
โอ้ ตัวน้อยเอาไปแล้ว
โอ้ย
เอ้ย เนาะ นี่เนาะ ตัวน้อย
นี่ตัวเหลือเยอะนั่นดีกว่า เอ็ดปลวนลง เสื้ออีโซ
ปลาแนวนี้ ปลานิลแนวนี้บ่อยากเหยื่อ
บ่เป็นกิน
ปลานิลอยากเอาเหยื่อ มันอยากออกสีดำๆ หน่อยนึง
จะนั่นเนาะ ความเอเนาะ อันปลาน้อยๆ เนาะ แตกออก
ก็อยู่นี่เม็ดแล้ว สงกรานต์มีตัวนกมากินเด้
ปลาหลังมัน
แล้วปลานั่น ปลากระสังมันเซอลง ปลาลำๆ
ปลาลูกจ้า
ปลาลูกกินแต่ปลา
เอาตัวนั้น ไปดูตัวนี้ เออ กิน ปลุ่ม จิ้ว โอ้ย เม็ดแล้ว มันบ่ทันเห็นนี่ <coughs> มันบ่ทันเห็นอันน่ะ อันเฮาอ้อยนี่มันเห็นอันตางนี่ก่อนแล้ว อันเห็นตางแล้วมันตอดตางแล้วมัน
ตกยาเซอร์พวกนี้
บ่ซื่อ เฮาหาฮู้ หาฮู้ดี
ตัวเยอะนี่กว่าอีปลวนหน่อยสุบเนาะ ตัวเยอะๆ ขึ้นมาสุบ บ่แย่สิสุบมันยะลงเอง
โอ้ ตัวน้อยเอาไปแล้ว ตัวนี้เอา
จะดัดเนาะ ความตัวเนาะ
อันปลานิลมันนั่นน่ะ โอเค เอา ດຽວຖິ້ມນີ້ ພໍຖ່າຍຕອນຖິ້ມນີ້. ເອົາຕົວນີ້ ຕົວນີ້ ເອົາ ເອົາໄປ ເອົາໄປ.
ເມັດ.
ອ້າວ ນີ້ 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 ອູ້ ໂອ້ ພໍຈັບຕາຍໄປແລ້ວດູ ຈັບໄປພັດ ພໍຜູ້ຈັບດິ.
<laughs>
ຖ່າຍອຸ່ນ
ລູດ ເຮັດ ຖ່າຍ ກໍ
ຖ່າຍນຳເບັດນີ້ນີ້. ປ້າໂນ ແທ້ພາດຶງໂນ.
ພໍຢ້ຽມແດດຕັ້ງໄອ້ເຟືອງຕຶກ
<laughs>
ໂທລະສັບເລີຍ.
ໂອ້ ແທ້ ຢ່າພາດຶງແທ້.
ມັນກິນບຸຫຼີເດ້ ມັນບໍ່ລວດສົບ.
ບໍ່ມີອັນນັ້ນ ເອົາ ເອົາດຶງເຖາະ ເອົາຕົວນ້ອຍລະ ຈິ້ວ ເອີ ເປັນຫຍັງນີ້ ເອີ ຕິດ ເອ ໂອ້ຍ ຕົກລະ. ໂອ້ ອັນນີ້ກໍຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ນີ້ເກາະຕັງ
ນີ້ ນີ້ ຕົວນີ້ເອົາຢູ່ ນີ້.
ຕົກແລ້ວເດ້.
ໂອ້ຍ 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 ໂອ້ຍ.
ໂອ້ຍ ປ່ອຍ ໂອ້.
ມີແຜເຈັບເນາະ ເອີຍ ມີຄົນເບິ່ງແອ.
ນີ້ ເດີ ອັນນີ້ນະ
ເນາະ ອັນເປັນຜູ້ຄົນ ຜູ້ຄົນອັນນີ້.
ມັນໄວ້ນັ້ນຫຼືວ່າຕົວເຢີນະ ເອີ
ຄື
ນີ້ ນີ້ ນີ້
ເອີ ນີ້ກໍ ເອີ ຕົວຫັ້ນ
ນີ້ ນີ້ ໄປຕົວນັ້ນນີ້ ໂອ້ ໄປທາງຫຼັງມັນ ເອີ ຮຽບຮ້ອຍ ເຖົ້າ ຮຽບຮ້ອຍ. ໂອ້ ຕົວນີ້ເຢີເລີຍ ດີ ອ້າຍ ເດີ ໂອ້ຍ ກິນລະ ໂອ້ ຫຼຸດລະ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເຈັບ ນີ້ ຕົວນີ້ເຢີນີ້ ເຫັນບໍ່? ນີ້
ກໍແຍ່ສຸດ
ໆ ນັ້ນເຢີ ຕົວເຢີ
ນີ້
ກ້ອຍເລີຍ ກ້ອຍ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເອັດກ່ອນ ເອັດມືກ່ອນ ມັນບໍ່ ໂອ້ ໂອ້ຍ ຢ່າຊະ ຄົນກໍເບິ່ງເອເດ້ ຮອດ 10 ຄົນ ກົດໄລໄດ້ເດີຄົນເນາະ ຝາກກົດໄລໃຫ້ເດີ ກົດໄລຄອມເມັນໄດ້ເດີເນາະ ເອົາ ໃຜຢາກຮູ້ກ່ຽວກັບຫຍັງ ຄອມເມັນມາໄດ້ເດີ ໃຜຢາກກິນປາກໍມາກິນເດີ.
14 14 ຄົນ.
ອັນນີ້ເຮົາຕັກລຽດມັນເລີຍໂຄເນາະ.
ໃຜຢາກກິນປາໜອງມາຫາບ່າວເຟືອງໄດ້ເດີ. ນີ້ແຫຼະວິຖີຊີວິດຂອງບ່າວເຟືອງ ນີ້ ຕົວນີ້ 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 ໂອ້ຍ ຊອກປ້ອນສົບຕົວເຍີໆ ເດີ.
เอาตัวนี้ เอา เอาบ่
ตัวเนอ
นี่ เออ ตัวน้อย สนิทเอาเนาะ
เออ ให้น้ำควายมา นี่ไง เลิกกับทีม เลิกกับทีม ไม่ใช่อะไรสักตัว
โอ้ จิกแล้ว โอ้ จะเป็นเอาแล้วตัวนี้ สุดจิกแล้ว
นี่คือเต้นเลิกสลาง
ปลากินหญ้านี่ ยากนี่
เอวมันนอน ขับ เราจะกดลันไปที่นั่นเลย
ตัวนี้ มัน
ตกวัด
เดี๋ยวตัวนี้
ลูก
ตัวเยอะยาก
นี่ตัวนี้ นี่ตัวไอ้นั่น
เออ เท่าเรียบร้อย เท่า นี่ <laughs> ไอ้รวยเอ็ดง่ายกันละ เอ็ดจึงๆ ทีมสดๆ แพทย์
ตัวมาตรงนี้
นี่ เอาตึกจะสายเนี่ยง่าย ปลาไปตอนตึกค่ำ ตอนค่ำมันหาได้เลย เฮาบ่เห็นทีมนั้น คันมันค่ำแล้วมันแล้ว แต่มันนั่น นั่นเนาะ เขาขว้างแหเด้ ไปได้กี่ตัว กี่แปดตัวหรอ
เอ้ย ห้าตัว
มันยังห้าตัวตาย
ดูปลาดินเลย เอ้ย ดูแดง มากิน มากินยา
ปลากินหญ้า เบิ่งตัวนี้ เออ ตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้
ว่าลงอย่างน่ะ
นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย ตัวเยอะเลย
ตึกเอ โฟเจ้าอ่ะ
เอาเมื่อปิ้ง เมื่อแกง
นี่ โอ้โห ทุกคนนี่
แกงเซโลสุ
โอ้ โอ้ย นี่ ตัวนี้เยอะเด้ นี่ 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 ทุกคนเห็นบ่
คำมากินข้าวอีกแล้วจะมา
เขาเบิ่งกี่คน
ก็มื้ออื่นนี่
มื้ออื่น
ค่ำไปหับแขก
เออ
นี่ ได้แล้วตัวนี้นะ
จงมันว่าชิ้นฟางเสียตู้ไว้นะ ว่าเหินกันๆ
ตัวเลิงซื่อ
ว่าซื่อว่านี่เพื่อว่าเหิน
กี่คนเบิ่ง
ยัง 10 กี่ 14 ครับนั่นน่ะ ยังเก่า
ງ່າຍໆເນາະທຸກຄົນເນາະ ນີ້ຕຶກປາໜອງແບບນີ້ເດ້ ເຮົາ ເພາະວ່າເຮົາຫັ້ນນະ <coughs> ເຄີຍເກືອຫົວອາຫານຕະຫຼອດນີ້ ເຮົາເກືອຫົວອາຫານຕະຫຼອດແລ້ວມັນລະເຄີຍ ມັນລະ
12 ຄົນນີ້
ບັດນີ້ເບິ່ງ ຊອກທີ່ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເອົາຕົວນັ້ນຢືນ
ນັ້ນລະວະ
ມັນ ຕຸ້ມ ຈັບຕົວຢື ເອົາໃຫ້ພີ່ ພີ່ບໍ່ໄດ້ ເອົາ ຢຽບ ຈັບບໍ່ໄດ້ ໄດ້ລະ ເອີ ລຽບຮ້ອຍ ນີ້ ນີ້ ລຽບຮ້ອຍ ຢາກເກາະອັນນີ້ທັດ
ຕຶກເອົາໄປໃຫ້ເຂົາຟໍໃສ່ມາເລີຍ ເຂົາອັນຊິກິນເລີຍ.
ເອີ
ໃສ່
ນີ້
ວ່າມັນລະ
ພັດທະນາເອົາແພມາ
ເກລືອອັນຕໍ່ມີອັນເຕົາໄວ້ໜຶ່ງເລີຍ.
ເອົ້າ
ເອົາມື
ໄປເກີລະເຕົາ
ເຕົາປີ້ງປາເຂົາປະໄວ້ນີ້ ດຽວມາຮຽນເຫັນ.
ເອີ
ລັກແລ້ວບໍ່?
ເອົາເຢີ ບໍ່ເຫັນເທື່ອໂອເນາະ ເຕົາປີ້ງປາຫັ້ນ. ອັນຕົວນີ້ເສັດຕຸນ ຕຸນ ນັ້ນເລີຍ ຕົວນັ້ນ ຍິບ ໂອ້ຍ ດີ
ແລ້ວກໍໄປຫຶດໄປ.
ຕົວນີ້ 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 ເອົາໄປບໍ່? ເອົາໄປບໍ່? ເອົາພີ່ ນີ້ແມ່ນບໍ່?
ໄອ້ຈ້ອຍນັ້ນກໍໄດ້ອະ ນີ້ຕຶກໂອ້
ເອົາໄປແລ້ວ ອຸ້ຍ ພີ່ ຕົກ ຕົວນີ້ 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 ຍຸບ ຈັບ ຈັບ ຄັບ
ລ້ວນ
ໂອ້ ແຄລໄດ້ຕົວນ້ອຍຄັກ ຟ້າເອີຍ.
ເຮົາກິນຊະຕົວນີ້ນະ.
ປາອັນນະ ອອກຊະນິດແດງໆນີ້ ຈັ່ງບໍ່ເຍີ ອັນປາອັນນີ້.
ປ່ວຍເລີຍ ມັນສຸກເລີຍ ຈິງ.
ອັນນີ້ຊະນິດນີ້ຍັງບໍ່ເຍີ ອອກສີເຫຼືອງໆ.
ມັນເຫຼືອງທີ່ເຂົາອີໄຟໃສ່ນະ ບິເຈີ.
20 ໂຕ
ໄປຕາກຕາເກືອສາປີ.
มันสิเป็นหลายดอก ปีนี้บักโมงเนาะ
ปีกายหลายกว่าปีนี้อีก ปลานิลนี่มัน โอ้ ตัวนั้นเยอะ โอ้ ตัวนั้นเยอะ ตุ้ม จับบ่ เอาไปบ่ เออ เอ๊ะ ไปตัวน้อย เอ้า ลูกเพียด ตัวนั้นเยอะ คือจะเยอะกว่าหมู่
ปลานิลมัน ปลานิลมัน เออ แต่ปลากินยาเฮาโลอะ เขาเอาไม้มาเม็ด ไว้เองเนาะ
ลักกิน เม็ดนี่ งงอะ โตเยอะสูงสุดยังบ่ได้มันซั่น
อันปลาในอันนั้น
เออ ปลานิล มันมากกว่าอีก
ปลานิล ปลาในอะเยอะๆ นั่นเขาเอามากิน
เอา
โอ้ย
เอาแม่ ดูมันไปเพื่ออุ่นโอ้
โอ้ย เดี๋ยวๆ โอ้ย อีโนไปดีละ
ก็ปลาลม เอามา เอามาอีก เคลียร์มากี่เลย
ความ อี
เอ๊ะ เอาไฟนั่น ยังตรงเรียนเห็น
นี่เต้า ยังก็ยัง ยังมีคนเบิ่งเหรอ
เจ็ด
เด้อคนเด้อ มื้อนี้สิเอาฮอด 20 โตเลยเด้อ ปลานิลเด้อ ปลานิลละละ เออ อันนี้มันเริ่มแห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้ว มันเริ่มเหนียว เมื่อกี้เห็นถือเยอะเลย นี่ตัวนี้
นี่ก็เนื้อนี่
บ่ฮอดมัน โอ้ย
นี่ก็เนื้อ
โอ้ บ่ฮอด
เอ๊ะ กูจะปล่อยทรายมันอะ จุ่มนั่นคืออะไรอะ
ตัวนั้น เอาไป เอาไปบ่ ครับบ่ ครับบ่
ไปแล้ว
ไปแล้ว โอ้ย
ไปบ่ เอ้ย
เอา
เฮ้
ดิ่ง โอ้ ดิ่ง ดิ่ง
ไป ไปติดปลาไป
นี่นี่
เอาดิ
ลิงนี่นี่
อ้าย ลงลิง ลง
ลิง ลิง
พี่ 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 ลิงไปอาบเนาะ เอามาเฮือนเนาะ อาบเนาะ
นี่ นี่ แก่บ่เลยคนหัว ว้าว
โอ้ย ตัวนั้นนี่ มันอยู่ออกไป
ปลา ลูกปลานะ
ไปแล้ว นี่ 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 นี่
นี่
นี่
นั่งลงอีก
ชิว นี่ นี่ดิ ปลานี่ นี่ นี่ นี่ปลา ลิง ลิงเอ้ย
ลิง ลิง เฮ้ย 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 นี่
ปลา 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 ปลา
เฮ้ย
ปลา ปลา เอ้ย อี ปลา ปลา
อุ่น
คือพ่ออุ้มไหม น้องจับกอง จับ มันจับ ต้องจับ จับนิ่งๆ กอง เขานิ่งไปนิ่งมา เขาเบิ่ง เบิ่ง
กาบ กาบ
ลิง กาบ อย่าตั้งนี่ไปลูก อี ก็ด้วยมาตึกปลา เฮ้ย แต่ไว้บ่มีเหรอ
เบิ่งมันตามเนี่ย โอ้ย ตึก ตึก ถ่ายเบิ่งไปนำเบ็ดนะ เขาจังส้ม <coughs> เออ
โอ้ย แต่ปลาเยอะ
ประมาณตัวนี้ เอาบ่ฟูละ ฟูอยู่กระเด้อ
อยู่กระเอีย
นี่
นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ นี่ ตัวนั้น
เออ ลุ่มลงดิ
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
เอ้า ตอดบ่ เอ้า เม็ดแล้วบ่จัก
เป็นแล้ว
โอ้ โอ้ ไหวแห้งบ่แห้งซื่อ แคละตัวน้อย
ดู เอากันห่ม ตกเติมพุ่นละ
แม่ปลานี่ หาจ้อยไป นี่ได้หลายแล้วบ่ ได้หลายบ่
เอ้ย แม่น้อยอะ มาเขียนของเยอะ
จักกอกอินดื้อนั่น โอ้
ครั้งนี้คือหัก เนี่ย แล้วก็คือนี่คือหัก
นี่ นี่ นี่หรือเปล่า นี่หรือเปล่า นี่
ตัวน้อยเอาไปแพทย์ ตัวน้อยเอาไปแพทย์ เออ อ้าว หลุดแพทย์ โอ้ย
เห็นลีเนาะ
ปื้อแม่ เข้ามาอีกแม่ ปื้อ
ปลาน้อยเอเนาะ
อันนี้เฮาปาง เบิ่งเฮาไลฟ์สดมื้อนี้ เฮ้ย